สวัสดีค่ะ เสื้อคอกลมนะคะ เสื้อคอกลมแขน3ส่วนค่ะ เป็นผ้าลูกไม้ลีนินนะคะ เป็นผ้าลูกไม้ลีนินค่ะ คอกลมแขน3ส่วนนะคะ สีที่แม่ค้าใส่เรียกว่าสีฟ้าครามนะคะ เป็นคอกลมแขน3ส่วนเฉียงแบบนี้นะคะ เวลาเราใส่เฉียงแบบนี้นะคะ แต่เวลาเราใส่เนี่ยมันไม่ได้บานเยอะจนเกินไปนะคะ เนี่ยค่ะ จะอยู่อย่างนี้นะคะ แขนนะคะ แล้วก็จะมีลายตรงแขนลักษณะแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เป็นแฉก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 แบบนี้นะคะ เวลาการวางลายลักษณะแบบเนี้ย มันไม่ใช่ว่าผ้าแล้วผ้าสำเร็จแล้วจะมีแบบคือผ้าสำเร็จก็จริงค่ะ แต่ว่าลายผ้านะคะ มันไม่ได้เป็นแบบนี้นะคะ คือลายผ้าเนี่ยเวลาเราใส่เวลาเราตัดนะคะ คือต้องวางผ้าด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่ามาถึงก็ฟืดเลยอย่างนี้มันไม่ใช่นะคะ คืองานที่ดาวบอกอะค่ะ คืองานที่เราจะคัดมาขายคือแม่ค้าจะต้องคัดงานที่มี detail นะคะ งานที่มีอะไรกุ๊บกิ๊บแปลกๆน่ารักน่ารักนะคะ สวยๆเก๋ๆนะคะ ก็จะหาอะไรแปลกๆมาขายนะคะ แบบนี้นะคะ เป็นคอกลมแขน3ส่วนนะคะซิปด้านข้างนะคะ แล้วก็ซับในเป็นผ้าลีนินนะคะ ซับในเป็นผ้าลีนินเนี่ยเวลาเราใส่อากาศร้อนๆเนี่ยค่ะ มันจะซับเหงื่อนะคะ มันจะซับเหงื่อเวลาลมโกกมาเนี่ยค่ะ มันก็จะแห้งไปในตัวผ้าเราเลยนะคะ มันจะใส่สบายไม่ร้อนนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็แขนนะคะ คือเวลาวางแขนนะคะ คือวางผ้าไปแล้วแบบนี้ปุ๊บนะคะ ช่วงชายมันจะอยู่ตรงนี้พอดีนะคะ บางอย่างถ้าแล้วเวลาเรายืนเนี่ยค่ะ เนี่ย เวลาเรายืนเห็นไหมคะ ดอกตรงนี้กับดอกตรงนี้จะตรงกันเลยนะคะ เนี่ยค่ะ นี่มันจะสวยมันดูมี detail ไง ไม่ใช่ว่า ดอกชายอยู่นี่ อันนี้อยู่นี่มันไม่ใช่นะคะ มันไม่สวยนะคะ แล้วก็ช่วงคอก็จะเป็นแบบนี้ แล้วคอก็จะเป็นพับด้วยนะคะ เนี่ยพับลงมาแบบนี้ด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ แบบนี้ด้วยนะคะ เนี่ยเป็นผ้าลีนินนะคะ เป็นลูกไม้ลีนินนะคะ ถ้าแม่ค้าทั่วๆไปเรียกลีนินเชโกนะคะ แต่ถ้าพวกเราก็คือแบบลีนินก็ได้ค่ะ คอกลมนะคะ แขน3ส่วนสีฟ้าคราม ผ้าลีนินนะคะ ลูกไม้ลีนินนะคะ แบบนี้เลย ด้านหน้าเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ อย่างนี้นะคะ มีกระดุม3เม็ด มีกระดุม2เม็ดอยู่ตรงช่วงคอนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วคอเสื้อนะคะ จะเป็นพับลงมานะคะ คอเสื้อจะเป็นพับลงมาแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ แบบนี้เลยนะคะ นี่สีที่แม่ค้าใส่เรียกว่าสีฟ้าครามนะคะ มีไซส์ 38 จนถึงไซส์ 46 นะคะ ราคาตัวละ 1,500 บาทนะคะ ราคาตัวละ 1,500 บาท สวยๆแบบนี้เลยจ้ะ ขอบคุณมากค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ มีหลายสีนะคะ เดี๋ยวแม่ค้ารีวิวสีให้ดูนะคะ สวยทุกสีค่ะ ค่ะสีต่อไปนะคะ เป็นสีชมพูกะปินะคะ เป็นสีชมพูกะปิของจริงคือแบบออกชมพูเลยนะคะ ชมพูกะปิแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ มีไซส์ 38 จนถึงไซส์ 46 นะคะ ราคาตัวละ 1,500 บาทนะคะ เนี่ยค่ะ นี่นะคะ แล้วก็คอพับลงแบบนี้นะคะ นี่น่ารักเก๋ๆนี่นะคะ คอแบบนี้แล้วก็พับลงนะคะ แล้วก็แขนเฉียงแขนเฉียงแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ อย่างนี้นะคะ เวลาสั่งสินค้าก็บอกว่าซื้อเสื้อลูกไม้นะคะ ลูกไม้ ผสมลีนินนะคะ คอกลมพับลงสีกะปิแขนธรรมดานะคะ แขนเฉียงธรรมดานะคะ แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เสื้อนะคะ 1,500 บาทผ้าถุง 490 บาทจัดเข้าชุดแบบนี้ชุดละ 1,900 บาทสวยๆเรียบร้อยเลยค่ะ มีหลายสีนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าบวกสีลงสีให้ดูนะคะ มีหลายสีค่ะ แม่ค้าใส่ให้ดูสองสีก่อนนะคะ สีอื่นเดี๋ยวแม่ค้าใส่รูปให้ดูเอานะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ